ข่าวดีแชร์ได้ ขนมหวักของกินพื้นบ้านจังหวัดสงขลา ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ วันนี้จะพาไปรู้จักกับขนมหวัก ขนมโบราณพื้นบ้าน หากินยากของจังหวัดสงขลา โดยการทำขนมหวักนั้นนำแป้งมาใส่ในจวักส่งครึ่งวงกลม ใส่ไส้ประกอบด้วยกุ้งสด ถั่วงอก ต้นหอม และนำทอดในกระทะน้ำมันร้อนๆ กรอบนอกนุ่มใน ทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด ใครที่สนใจแวะไปชิมกันได้ ร้านอยู่ที่หน้าไปรษณีย์สงขลา